สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆชาว 1983 Crazy Game นะครับ พอดีวันนี้ทางสมาชิกได้มีการ request มาให้ช่วยรีวิว คู่มือเกม คอนทร้า นะครับ ที่จัดทำโดยทาง Otaku Comic ผมเลยนำเล่มจริงมารีวิวให้ดูกันคร่าวๆพอเป็นไอเดียแล้วกันนะครับว่า หน้าตาหนังสือกับข้างในเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับเผื่อบางท่านอาจจะลังเลอยู่จะซื้อหรือเปล่า แต่ส่วนตัวผมแนะนำว่าเล่มนี้ ไม่ควรพลาดนะครับ น่าจะซื้อเก็บไว้สำหรับนักสะสม ที่ชอบเก็บพวกหนังสือหรือว่าเกมนะครับอยู่แล้ว เดี๋ยวจะมาเริ่มที่ตัว วัสดุกันก่อน เล่มนี้เนี่ยตอนแรกเปิดออกมาก็แอบตกใจละ มันเป็นกระดาษปกแข็งครับ ไม่คิดว่าจะทำเป็นปกแข็ง ตอนแรกว่าจะเป็นปกอ่อนนะฮะ ค่อนข้างแข็งแรงเลยทีเดียวสวยงามด้วย ทีนี้นอกจากจะเป็นปกแข็งแล้วเนี่ยดูการเย็บหนังสือนะครับ ปกติแล้วทั่วไปเนี่ยเราจะเห็นเป็นแบบเย็บกาวใช่ไหมที่เวลาเราเปิดออกอ่านเนี่ย มันมีโอกาสจะขาด นะฮะ แต่ทีนี้เนี่ยถ้าเกิดเป็นการเย็บกี่มันคือการเย็บด้วยด้ายนะครับ มันจะสามารถ แบะหนังสือเอามาอ่านอย่างนี้ได้เลย อ่านค่อนข้างง่ายเลยทีเดียวครับ แบบนี้ก็ค่อนข้างทนทานกว่าด้วยนะครับผม ทีนี้ตัวกระดาษเนี่ย น่าจะเป็นกระดาษอาร์ตนะครับ แล้วก็คงจะมีการเคลือบมันเอาไว้ด้วย เพราะว่ามีความมันอยู่ด้วยนะครับ ตัวกระดาษก็ค่อนข้างหนาทีเดียว น่าจะประมาณร้อยกว่าแกรมนะครับผม นี่ใช้กระดาษค่อนข้างดีเลยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวจะมาดูตัว เนื้อหาข้างในคร่าวๆนะครับว่าเป็นยังไงบ้าง ก็หัวข้อหลักๆก็จะเป็นตัวเนื้อเรื่องซึ่งเมื่อกี้ผมเปิดผ่านมาละ เดี๋ยวลอง ซื้อไปอ่านกันดูแล้วกันนะครับ ว่าเนื้อเรื่องคร่าวๆเนี่ยเป็นยังไงบ้าง ส่วนตัวพื้นหัวข้อต่อไปเนี่ยก็จะเป็นตัวพื้นฐาน ก็จะมีวิธีการบังคับต่างๆ เช่นแบบกดปุ่ม start กดปุ่ม A ทำอะไร ปุ่ม B ทำอะไรอะไรอย่างนี้นะครับ ปุ่มกากบาทก็เป็นการบังคับทิศทาง นะครับผม แล้วก็ จะมีฉากเข้าเกมก็จะเป็นโหมดต่างๆ เล่น2คนเป็น โหมด continue เล่นต่อจากที่เราเล่น ตายเอาไว้อะไรประมาณนี้นะครับผม แล้วก็ ตัวพื้นฐานเนี่ยก็จะรวมไปถึง ลักษณะของไอเทมต่างๆด้วยว่ามีอะไรบ้างแล้วก็แต่ละรูปแบบเนี่ยลักษณะเป็นยังไงบ้างนะครับ ทีนี้บางคนอาจจะไม่รู้ว่าตัว R ตัว H ตัว M เนี่ยมันย่อมาจากอะไรนะทีนี้หนังสือคู่มือเนี่ยเขามีบอกเอาไว้หมดเลย ว่าย่อมาจากอะไรนะครับ จะได้หายสงสัยกันนะครับผม แต่ตรงที่ผมประทับใจมากเลยคือจะเป็นตรงนี้ตัวละคร ตั้งแต่เล่นมานี่ไม่เคยรู้เลยตัวไหนมันชื่ออะไรบ้างนะครับ ตรงนี้เป็นพวกลูกกระจอกต่างๆ แล้วก็พวกปืนกลอะไรอย่างเงี้ยตามฉากนะครับผม แต่ที่ชอบขึ้นไปอีกเนี่ยจะเป็นชื่อของบอสแต่ละฉาก นี่เมื่อกี้ผมแอบดูแล้วมี ว่าหัวหน้าใหญ่มันชื่ออะไรฆ่าไปหลายรอบแล้วไม่เคยรู้เลย <laughs> เนี่ยครับด่านสุดท้ายนี้ที่เป็นชื่อหัวหน้าใหญ่นะครับ เผื่อใครยังไม่รู้ก็จะได้ทราบกัน ถ้าซื้อคู่มือไปอ่านนะครับผม ส่วนหน้านี้ก็จะเป็นการแนะนำพวกเทคนิคต่างๆ เพื่อให้ผ่านฉากนั้นๆได้ง่ายขึ้นนะฮะ แล้วก็ ส่วนมากแล้วเนี่ยหลักๆเลยเกมคอนทราเนี่ยที่เรารู้กันเลยก็คือจะเป็นสูตร 30 ตัวนะครับ ทีนี้เนี่ยมันก็ยังมีสูตรอื่นๆซ่อนอยู่ด้วยอีก 3 สูตร จะเป็น Sound Mode Stage Select แล้วก็จะเป็นการอ่านข้อความจากทีม Red Falcon นะครับ ก็ถ้าใครอยากรู้ว่าทำยังไงก็ลองซื้อไป อ่านดูนะครับ แล้วก็ลองทำตามดู นะครับผม ทีนี้ต่อไปจะเป็น ฉากแผนที่ ก็จะเป็น <coughs> รายละเอียดต่างๆของฉากทั้งหมด 8 ฉากนะครับ จะเป็นแบบนี้ยังมีเขียนอธิบายสั้นๆ แล้วก็มีตัวแมปด้านบนตรงนี้รีวิวเอาไว้นะครับ ว่าตรงนี้มีศัตรูอะไรซ่อนอยู่อะไรอย่างนี้นะฮะ นี่หน้าตาจะเป็นประมาณนี้ เปิดจากหลังมาหน้าดีกว่าได้เร็วหน่อย โอเค นี่ก็เป็นฉากสุดท้ายฉาก 8 นะครับ ก็จะย้อนขึ้นมาก็จนครบทั้งหมด ทุกฉากนะครับผม นี่ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวหนังสือคู่มือเกมคอนทรานะครับ ที่ทำโดยโอตาคุคอมิกนะครับ นี่ ถ้างั้นการรีวิวคร่าวๆก็จะมีประมาณนี้นะครับ ส่วน ท่านไหนที่ยังไม่มีก็ลองซื้อหาไปเก็บสะสมไว้นะครับ เพราะว่าตัวนี้ก็ถ้าสำหรับนักสะสมก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยครับ เหมือนเล่มอื่นๆที่เขาเคยทำออกมาตั้งแต่ตัว Famicom Complete ละ ผมว่าตัวคุณภาพคงหลายคนคงแบบ น่าจะทราบกันอยู่แล้ว ถ้าซื้อกันประจำนะครับผม โอเค ขอบคุณมากนะครับ